ไปดูข่าวของพี่แอร์ภัณฑิลากันบ้างนะคะคุณผู้ชมที่ล่าสุดค่ะเธอได้เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการครั้งแรกนะคะกลางไลฟ์สดเลยที่กำลังพูดคุยกับดีเจนุ้ยอยู่นะคะซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาแฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าแฟนของพี่แอร์เนี่ยงานดีมากเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะนักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลาก็ยอมรับตรงๆว่าเธอไม่โสดแล้วนะคะเพราะว่ากำลังซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มนอกวงการที่มีอายุเด็กกว่าสี่ปีค่ะแต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเปิดตัวฝ่ายชายออกสื่อนะคะล่าสุดค่ะสาวแอร์ก็ยอมใจอ่อนแล้วนะคะเปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการชื่อว่าไอซ์ค่ะให้เราได้เห็นกันแบบชัดๆเลยระหว่างที่กำลังไลฟ์สดค่ะพูดคุยกับดีเจนุ้ยธนวัฒน์เนื่องจากแฟนคลับที่ดูไลฟ์นะคะต่างพร้อมใจกันกดหนึ่งรัวๆเพื่อโหวตให้เธอเนี่ยเผยโฉมแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะซึ่งงานนี้นะคะด้านสาวแอร์ก็จึงต้องเรียกแฟนหนุ่มมาเข้ากล้องทำเอาดีเจนุ้ยนะคะกรี๊ดลั่นไลฟ์ด้วยความดีใจเลยเลยค่ะขณะที่สาวแอร์นะคะก็มีหัวเราะปนเขินๆจากนั้นดีเจนุ้ยก็ยังได้ชวนเมาส์ถึงทริปเที่ยวอเมริกาของสาวแอร์แล้วก็แฟนหนุ่มด้วยล่ะค่ะ